เริ่มต้นจากการทำเงื่อนเลขแปดนะครับ ใช้เชือกวิ่ง ไขว้ทับเส้นหลักอยู่ข้างบนนะครับ หลังจากนั้นก็ สอดขึ้นมาที่ห่วง ที่มือซ้ายจับอยู่ นะ เราก็จะให้เหลือเป็นห่วงแบบนี้ เพื่อที่จะทำเป็นห่วงคล้อง หลังจากนั้นเราใช้เชือกวิ่งเนี่ยวิ่งกลับไปตาม เชือกวิ่งที่เราวิ่งมา เราวิ่งมาทางไหนเราก็สอดไปตามเส้นที่เราวิ่งมาของของเงื่อนเลขแปดนะครับ มาทางนี้อ้อมมาทางนี้ เข้ามาตามเส้นหลัก เห็นไหมครับ